อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะ โอ้โห โต๊ะเราอาหารเพียบๆเลยใช่ไหมครับอัณยา ชั้นบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยมากบอกเลยคืนนี้พิเศษแน่นอนนะครับ อ้าวสวัสดีครับอัณยา วันนี้เรามาทำอะไรที่นี่ครับ
มาล่องเรือ
มาล่องเรือสำราญนะครับโอ้โหดูนี่โอ้โห ล่องเรือสำราญธรรมดาไปวันนี้มีอะไรพิเศษเดี๋ยวบอกเพื่อนๆไปดูกันนะครับพร้อมยัง Are you ready? Ready? Go! อ้าวไปเลย นี่นะครับโอ้โหหรูหราหมาเห่ามากเลยนะครับนี่พี่เขาบริการเป็นอย่างดีนะครับ โอ้โหคนเพียบๆเลยเพื่อนๆได้โต๊ะนี้นะครับโอ้โห ได้เห็นวิวด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูวิวข้างนอกกันนะ นี่เป็นทางหัวเรือนะครับคุณพ่อไม่ได้จองมานะทางหัวเรือเพราะว่ากลัวว่าฝนจะตกแต่บอกเลยคืนนี้พิเศษแน่นอนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศสวยมาก Wonderful Pearl นะครับก็จะมี3ชั้นนะครับอันนี้ชั้นบนนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยมาก แต่ตอนจองนี่คิดว่าฝนจะตกนะครับก็เลยไม่ได้ จองด้านบนมานะครับสวยมากครับ เรามาถึงลายอาหารกันแล้วนะครับ นี่ ใส่ชุดไทยด้วยนะ อ้าวหยิบที่คีบให้หน่อย ไหนคีบพ่อหน่อย โอ้โห ขอบคุณครับไอชิ้นได้ไหม โอเคขอบคุณค่ะ ฝั่งนี้เป็นเกี๊ยวน้ำนะครับนี่ อาหารหวานก็มีนะครับ โอ้โห โต๊ะเราอาหารเพียบๆเลยใช่ไหมครับอัณยา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่บรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยานะ
All right, here we go, everyone. Please sit down and mind your heads, please. Sit down, everyone.
นอกจากจะมาล่องเรือชมวิวสวยๆแล้ว วันนี้ยังมีไฮไลท์ที่เราตั้งใจมาที่นี่ ก็คือการมาชมงานวิจิตรเจ้าพระยานั่นเองครับ สำหรับงานวิจิตรเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ ก็คือเทศกาลแสง สี เสียง ซึ่งจัดขึ้นโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อปลุกชีวิตสองฝั่งเจ้าพระยาให้กลับมามีมนต์เสน่ห์อีกครั้งครับ อาคารเก่าแก่ สะพานสำคัญ และวัดวาอาราม ถูกเนรมิตขึ้นด้วยศิลปะการฉายภาพ แสงไฟ และการแสดงสมัยใหม่ ด้วยฝูงโดรนหลายร้อยลำ สร้างภาพสุดอลังการเหนือท้องฟ้า และพื้นน้ำเจ้าพระยา ภาพที่งดงามที่ผสานอดีตและอนาคตเข้าด้วยกันอย่างลงตัว งานนี้นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 พฤศจิกายน ถึง 23 ธันวาคม พ.ศ. 2568 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา เพื่อนๆสะดวกวันไหนก็แวะมาเที่ยวกันนะครับ การมาชมนะครับ มีทั้งแบบล่องเรือเหมือนที่พาน้องอัณยามาเที่ยวนะครับ หรือว่าจะมาตามจุดชมวิวต่างๆ ตลอดเส้นทางสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ทั้งสะพานพระราม 8 วัดอรุณ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ สะพานพระพุทธยอดฟ้า ไอคอนสยาม และเอเชียทีค สะดวกตรงไหนก็มาเที่ยวกันตรงนั้นได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ
สวยมากค่ะ เดี๋ยววันหลังมาดูกันนะคะ
ชวนเพื่อนๆมาดูนะ ถ้าใครไม่ได้มาเรือสำราญนะครับ ก็ไปตามจุดได้ใช่ไหมครับ อ้าวอัณยาสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัณยาด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วทริปหน้าจะพาไปไหนฝากกดกระดิ่งให้น้องอัณยาด้วยนะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ